นี่ครับ หนึ่งร้อยตัวตัวละสองสองพันห้าสิบ เลี้ยงในบ่อ ซีเมนต์ ขนาดหนึ่งร้อยเซนนะครับ ตัวก็หลายเซนครับ ตัวสองพันห้าสิบมีไซส์ใหญ่มีตัวใหญ่ ตัวเล็ก มาไม่เท่ากันครับ
หลังจากที่เลี้ยงไปได้สองเดือนนะครับ ก็ครบสองเดือนเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนหกสามที่ผ่านมานะ
นี่ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนา
วันที่ยี่สิบสี่
ก็เห็นว่าปลาดุกนะครับ
มิถุนา
ตัวใหญ่นะครับ
ไซส์สองเดือน
ผมไม่ได้จับขึ้นมาชั่งกิโลถ่ายมาดู ก็ ถ้าย่างก็ย่างได้นะครับย่างกินได้เลยนะครับ หรือก็ขายได้แล้วครับ แต่ไซส์ยังไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ ดูที่นะครับขนาดมือครับ ตอนนี้ไม่ได้ลงไปใกล้มากนะครับ นี่ข้างบน นะครับนี่ในบ่อซีเมนต์ครับอันนี้แบ่ง แบ่งออกไปอีกบ่อหนึ่งนะครับอันนั้นบ่อเล็กแบ่งออกไปประมาณสี่สิบตัวครับ บ่อนี้ไม่งั้นในนี้จะแออัดเกินไปครับร้อยตัว เออ ผมจะคัดตัวเล็กออกครับตัวที่ไม่เท่ากันตัวเล็กๆออก